สวัสดีค่ะทุกคน มีใครบ้างที่ได้ดูการประกวด Miss Universe ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการประกวดครั้งล่าสุด แม้ว่าเมืองไทยจะไม่ได้มงที่ 3 กลับมานะคะ แต่น้องอแมนดาก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วมันจะเกี่ยวกับเรื่องภาษายังไง คืออย่างนี้ค่ะ น้องอแมนดาเนี่ยเกิดและโตที่เมืองไทยก็จริง แต่ว่ายังพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วแล้วก็เก่งมากเลยนะคะ ถ้าน้องอแมนดาทำได้ฉันใด เด็กไทยที่เกิดและโตที่เมืองนอก ก็สามารถพูดภาษาไทยได้ชัดเจนและคล่องแคล่วฉันนั้นค่ะ แล้วคราวก่อนเนี่ยเฟอร์ก็ได้ยกตัวอย่างสำหรับวิธี OPOL หรือว่า One Parent One Language ไปแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เฟอร์จะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้ววันนี้เฟอร์ก็จะยกตัวอย่างวิธี Minority Language at Home นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าภาษารองหรือภาษาของคนกลุ่มน้อยเนี่ยเอาไว้พูดที่บ้าน ซึ่งเหมาะกับประเทศที่มีภาษาหลักแล้วก็เราพูดภาษาไทยเป็นภาษาที่ 2 หรือเป็นภาษารองนั่นเองค่ะ มองย้อนกลับไปที่มง2ของเรานะคะ นั่นก็คือพี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกนั่นเอง เราไปฟังพี่ปุ๋ยกันดีกว่าค่ะ
We've now interviewed five of our semifinalists. We have five to go, beginning with Miss Thailand, Porntip Nakhirunkanok. Hello, Porntip. She won the national costume competition, incidentally, and she attends Pasadena City College. Now, how did you get to be Miss Thailand from Pasadena?
Well, you don't have to live in Thailand to be a Thai person. I hope to set a good example for the Thai people in my country, for I am a Thai person, and yes, I did grow up in Los Angeles, but I'm a Thai person throughout, and I know I live the Thai culture, and I speak the Thai language, and I just want everyone to know that I am proud to be a Thai woman.
Who first taught you your English?
My English? Well, English wasn't allowed to be spoken at home. Only Thai was to be spoken at home. That's how I kept my language. So I think I owe it to Big Bird. <laughs> I watched Sesame Street a lot when I was a little girl.
I learned mine from the Cookie Monster. Yes, I understand.
ได้ยินกันแล้วนะคะว่าพี่ปุ๋ยเองก็บอกว่าพี่ปุ๋ยเนี่ยต้องพูดภาษาไทยตอนอยู่ในบ้านค่ะ ฉะนั้นเวลาอยู่ข้างนอกพี่ปุ๋ยก็พูดภาษาอังกฤษกับคนทั่วไปได้ปกติค่ะ แล้วนี่ก็คือเคล็ดลับของการใช้วิธี Minority Language at Home แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าพี่ปุ๋ยเนี่ยแม้ว่าจะเกิดที่เมืองไทย แต่ว่าย้ายไปที่อเมริกาตั้งแต่ 2 ขวบ แล้วไม่เคยกลับมาเมืองไทยอีกเลย จนกระทั่งอายุ 20 ปี เพื่อที่จะมาประกวดนางสาวไทยนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าพี่ปุ๋ยเขาสามารถพูดภาษาไทยเก่งแค่ไหนคล่องแคล่วแค่ไหน แม้ว่าอาจจะมีสำเนียงนะคะ หรืออาจจะไม่ได้พูดชัดมาก แต่ถือว่าพี่ปุ๋ยตอบได้เก่งมาก พูดได้เก่งมากทีเดียวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพรทิพย์นะครับ ตอนนี้อายุ 20 ปี
ค่ะ
ได้ข่าวว่าไปอยู่เมืองนอกเมืองนาสนานตั้งแต่กี่ขวบครับ
ดิฉันไปอยู่เมืองนอกตั้งแต่อายุ2 ขวบนะคะ
โอ้โหแล้ว2 ขวบนี่จนมาปัจจุบันนี้ได้ข่าวว่าสัก20เนี่ยนะคะ กลับมากี่ครั้งแล้วคะ
นี่ครั้งแรกที่มาเที่ยวเมืองไทยนะคะ
โอ้โหนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าคุณพรทิพย์เนี่ยพูดได้หลายภาษาด้วยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกนะครับ
ค่ะดิฉันพูดภาษาไทย ภาษาอังกฤษกับภาษาสเปนด้วยนะคะ
สักนิดดีไหมคุณพลากร
เอาผมจะลองฟังดูภาษาสเปนแล้วกันฮะ
Yo estoy estudio Spain en la Universidad de Pasadena. Yo he estudiado 2 años. Yo me gusta de Thailand. Es muy beautiful.
ครับผมเชื่อเลยครับว่าคุณพรทิพย์ต้องพูดภาษาสเปนได้ชัดแน่ครับแต่เสียดายที่ผมแปลไม่ออกช่วยแปลหน่อยครับ
ปุ๋ยพูดว่าปุ๋ย ไปเรียนภาษาสเปนที่ University ที่ UCLA นะคะ ก็พูดได้อ่านได้ ก็ บอกว่าที่เมืองไทยสวยมากปุ๋ยดีใจที่ปุ๋ยมาเที่ยวได้นะคะ
ครับอีกสักนิดหนึ่งนะครับ สมมติว่า
รู้สึกว่าคุณพรทิพย์คงจะถนัดแปลจากภาษาสเปนเป็นภาษาอังกฤษมากกว่านะคะ
สมมติว่าคุณพรทิพย์เนี่ยนะครับได้รับเป็นตำแหน่งนางสาวไทยนะครับ จะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้1 ปีด้วยกัน คิดว่าคุณพรทิพย์จะช่วยในการที่จะสร้างสรรค์สังคมได้อย่างไรครับ
ค่ะ ถ้าดิฉันเป็นนางสาวไทยนะคะ ดิฉัน
ครับตอบไปเลยครับตอบไปเลยครับ
ค่ะต่อเลยค่ะ
อยากจะเลือกช่วยเด็กที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าตอนดิฉันมาจากเมืองนอกนะคะ ดิฉันไม่เคยเห็นเด็กที่มีปัญหาเมืองไทยนะคะ ก็ ถ้าดิฉันเป็นนางสาวไทยนะคะ ดิฉันจะมีชื่อเสียงนะคะ ก็ดิฉันอยากจะให้ทุกๆคนเห็นความสำคัญของเด็กนะคะ ก็อยากจะช่วยเหลือ ให้ความรัก เพราะว่าอนาคตของประเทศไทยอยู่ที่เด็กใช่ไหมคะ
ค่ะแน่นอนที่สุดเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
เก่งมากเลยค่ะ
เชิญยืนรอข้างล่างครับขอบคุณมากครับ
เชิญเลยค่ะ
ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คนไทยนะคะ ที่อยู่ต่างแดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้กับลูกๆได้ค่ะ นั่นก็คืออยู่บ้านให้พูดภาษาไทยเท่านั้น ฉะนั้นลูกๆก็จะรู้หน้าที่นะคะว่าถ้าเข้ามาในบ้านปั๊บต้องพูดภาษาไทยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และเวลาเขาอยู่ข้างนอกบ้านเขาจะคุยกับเพื่อนหรือว่าคุยกับคนอื่นเป็นภาษาของประเทศนั้นๆก็ไม่มีปัญหาค่ะ แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีที่นำมาฝากนะคะ คราวหน้าจะมีวิธีอะไรเอามาฝากหรือว่ามีตัวอย่างของใครที่เอามาฝากลองติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ